มาแอบเข้าช่องทางพิเศษนะครับรถขาเข้า ซึ่งมาพอแย่เข้ามาแล้วก็ทำให้ ช่องการจราจรในช่องทางพิเศษติดขัดไปด้วยครับตอนนี้ทางหมวดก็ได้ไปแก้ปัญหาแล้ววางไปวางกลวยเน้นไม่ให้เขาแทรกเข้าได้แล้วครับคือบังคับโดยกายภาพแล้วครับ
ส่วนการเดินทางกลับภูมิลำเนาสู่ภาคอีสานบนถนนมิตรภาพขาออกช่วงอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับวันนี้รถยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆแต่ด้วยสภาพทางถนนนะครับที่เป็นทางขึ้นและลงเนินทำให้มีปริมาณรถมากเคลื่อนตัวได้ช้าสามารถทำความเร็วได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งสถานการณ์ลักษณะนี้ครับคาดว่าจะทำให้รถชะลอตัวเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันเองในบางช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วหลายครั้ง
มีการชะลอตัวมีการ สะสมของรถติดเป็นจำนวนมากพอพอเริ่มมีการชะลอตัวเนี่ย มันจะเริ่มมีเริ่มมีการแซงซ้ายกันเกิดขึ้นเปิดช่องทางพิเศษโดยตนเองนะครับแซงซ้ายแซงซ้ายแล้วก็มาปาด ปาดขวาทำให้รถชะลอตัว